สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาชวนทำของอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทำซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพกันค่ะ ถูกใจสายรักช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะ เริ่มจากนำเนยอุณหภูมิห้องมาบี้ให้เหลวๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ส่วนผสมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ให้เปลี่ยนมาใช้ตะกร้อมือตีแทนนะคะ ให้ตีไปสักพัก แค่พอน้ำตาลทรายละลายก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่แดงลงไป1ฟองค่ะ ให้ตีไข่แดงสักพักนะคะ ให้เข้ากับเนยและน้ำตาลทรายได้ดีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่กลิ่นวานิลาลงไป1ช้อนชานะคะ เพื่อดับกลิ่นไข่ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ร่อนแป้งอเนกประสงค์และผงฟูลงไปพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมแป้งแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอเราทำในส่วนของแป้งเสร็จก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วมาเตรียมส่วนของช็อกโกแลตชิพกับแมคคาเดเมียค่ะ ถ้าใครไม่มีแมคคาเดเมียไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นถั่วลิสงแทนก็ได้นะ ทำการทุบหรือสับก็ได้ค่ะ ชิ้นเล็กหรือใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ในส่วนของตัวช็อกโกแลตจะใช้เป็นช็อกโกแลต 49% นะคะ เพราะว่าเวลาใส่ลงไปในตัวเนื้อคุกกี้ จะทำให้ความขมและความหวานเข้ากันอย่างลงตัวพอดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำถั่วแมคคาเดเมียและช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ มาผสมกับตัวเนื้อคุกกี้ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ คนแค่พอเข้ากันก็พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาสักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ให้คุกกี้เซ็ตตัวดี เสร็จแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนๆค่ะ ขนาดแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ใช้ไฟ 150 องศาในการอบนะคะ ระยะเวลา 25 นาทีค่ะ ถ้าเตาเพื่อนๆใหญ่ก็อาจจะใช้ระยะเวลาน้อยลงแล้วก็เพิ่มไฟเป็น 180 องศานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพของเรา รับรองว่าเมนูนี้จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถูกใจสายรักช็อกโกแลตแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคนที่คอยกดติดตามกดไลค์และรับชมคอยเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย